ขอขอบคุณนะครับลูกค้าการไฟฟ้านครหลวงนะครับที่เลือกใช้เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ของร้านเรานะครับเป็น tbe นะครับ24 โวลต์ 5,000 วัตต์ pure sine wave นะครับก็ลูกค้าได้นำเจ้าตัวนี้นะครับไปใช้กับ เครื่องตัดนะครับเป็นใบตัดนะครับของบอสนะครับกำลังไฟอยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับ โดยลูกค้าเลือกใช้เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ 2 ลูกเอามาต่อเป็นอนุกรมกันนะครับแล้วก็ใช้กับอินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์นะครับ ก็ลูกค้าได้นำเครื่องตัดนะครับมาทดสอบกับอินเวอร์เตอร์ของร้านเราก็ปรากฏว่าใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ลูกค้าซื้ออินเวอร์เตอร์มาจากที่อื่นนะครับก็ปรากฏว่าใช้งานด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็อยากแนะนำนะครับลูกค้าท่านอื่นๆนะครับ ที่จะใช้อินเวอร์เตอร์ก็ควรจะเลือกให้ดีนะครับเลือกซื้อกับร้านที่ มีคุณภาพดูดีดูน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปทดสอบกันนะครับ ครับตัวนี้นะครับจะเป็นชุดใช้งานจริงนะครับอยู่ที่หน้างานนะครับของการไฟฟ้าเลยนะครับ แบตเตอรี่ที่ลูกค้าใช้นะครับจะเป็น 12 โวลต์ 200 แอมป์ 2 ลูกนะครับตัวนี้ ใช้ในการ ตัดนะครับตัดเสาไฟฟ้านะครับโดยใช้เครื่องตัด 2,400 วัตต์ของ Bosch นะครับตัวนี้ การใช้งานต่อให้เป็น 24 โวลต์นะครับก็นำแบตมาอนุกรมกันนะครับตัวนี้ สายไฟของลูกค้านะครับเป็นสายไฟขนาดใหญ่ ทนแรงดันไฟได้ถึง 1,000 โวลต์นะครับ สายสีส้มนะครับสังเกตนะครับ นี่เราก็จะต่อวงจรกันนะครับ นำสายมาอนุกรมกัน โดยเอาขั้วบวกของอีกลูกหนึ่งไปเข้ากับขั้วลบของอีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็จะเหลือขั้วบวกกับขั้วลบของแต่ละลูกก็นำมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ การต่อแบบนี้จะทำให้ได้แรงดันไฟอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ ตัวชุดแผงนี้นะครับเป็นแผงเบรกเกอร์นะครับ ลูกค้านำไปใช้งานจริงเลยต่อเข้าเบรกเกอร์ก็จะเป็นมีข้อดีนะครับ เวลาที่ไฟเกิดอะไรขึ้นนะครับก็สามารถที่จะลงสะพานไฟได้นะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับเราก็นำปลั๊กไฟนะครับ ของเครื่องตัดนะครับมาเสียบนะครับแล้วก็ทดลองนะครับ ตัวนี้กดไปนะครับเครื่องทำงานเลยนะครับ กำลังไฟเหลือๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็เพียงพอนะครับสแปร์ได้ 2-3 ชั่วโมงนะครับสามารถใช้งานได้เลย ครับทำไมเราถึงเลือกใช้เป็น 24 โวลต์ 5,000 วัตต์ pure sine wave tbe ให้ลูกค้านะครับ ก็ด้วยวิธีการเลือกอินเวอร์เตอร์นะครับ กำลังไฟฟ้าที่ลูกค้าใช้นะครับก็จะอยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นอินเวอร์เตอร์เราก็ควรจะเผื่อไว้ 2 เท่านะครับ ก็ควรจะเป็น 5,000 วัตต์นะครับ แล้วก็ที่เป็น pure sine wave นะครับด้วยเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นคลื่นเดียวกับคลื่นไฟฟ้านะครับ สังเกต สัญลักษณ์คลื่นนะครับตัวนี้นะครับเป็นคลื่นเดียวกับคลื่นไฟฟ้า ซึ่งเจ้าตัวนี้สามารถที่จะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่านหินเจียใบตัดนะครับ มอเตอร์พัดลมนะครับ ปั๊มลมนะครับ พวกนี้นะครับเครื่องมือช่างนะครับ ตู้เชื่อมอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ ก็กำลังไฟก็ไม่เกินจากประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์ที่เราเลือกไปนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เราก็ต้อง spare ให้เพียงพอนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้เข้ามาดูนะครับที่เว็บไซต์ด้านล่างของเรานะครับ แล้วก็ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามร้านค้าแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ